หญิง
Crazy.
ฉันมีเรื่องหนึ่งจะมาเว้าสู่กันฟัง อันฉันผ่านไปอ่านเจอเนาะ มีสาวคนหนึ่ง เธอก็ได้ผัวฝรั่ง เธอก็ไปอยู่ต่างประเทศกับผัวเนาะ แล้วบัดนี้ อัน เธอก็เฮ็ดงานได้เฮ็ดงานผัวก็เฮ็ดงานเฮ็ดไปเฮ็ดงานชีวิตก็อยู่จั่งซี้ในที่สุดนะคะ มีมื้อหนึ่งสามีมาเช็คอันบัญชีธนาคารของเธอ เห็นว่าเธอโอนเงินเข้าบัญชีพ่อแม่ทุกเดือน เดือนละห้าหมื่น สองหมื่น สามหมื่นสิเป็นแบบนี้ตลอด แต่ว่าบ่หลุดจากห้าหมื่นนะคะ อันเขาก็เลยถามว่า เป็นหยังเธอจั่งโอนเงินให้พ่อแม่เธอเดือนละหลายแท้นะ ทั้งที่ฉันก็โอนให้แล้ว ทำไมเธอต้องโอนอีก <coughs> เธอก็เลยบอกว่า ก็พ่อแม่ฉันเป็นหนี้เราเอาที่นาไปเข้าจำนอง ฉันก็เลยต้องส่งให้ แล้วผัวก็เลยถามว่าเรามีความจำเป็นหยังที่จะต้องเอาเงินเอาที่ดินไปเข้าธนาคาร เพราะว่าฉันก็ส่งให้เดือนละหมื่นห้าซุเดือนอยู่ เธอก็เลยบอกว่าเพราะว่าพี่ชายฉัน เขาจะเข้าทำงานรับราชการ มันต้องใช้เงินหลายนู่นนี่นั่น เธอก็ชี้แจงไป แล้วบัดนี้พอพี่ชายได้งาน เขาก็เพิ่งเริ่มต้นเฮ็ดงานได้ปีหนึ่งละล่ะแต่ว่าเขาก็บ่มีเงินพอที่จะมาส่งค่างวดอ่าให้ธกสซุเดือน ผัวฝรั่งก็เลยบอกว่ามันบ่แม่นหน้าที่ของเธอนะที่เธอจะอันต้องไปส่งใช้หนี้ให้พ่อแม่เธอ มันเป็นหน้าที่พี่ชายเธอ ที่เขาเฮ็ดงานแล้ว เขาจะต้องมาชำระหนี้ในส่วนนี้ ต่อไปนี้ฉันจะเลิกส่งเงินให้พ่อแม่เธอแล้วคันเธออยากสิใช้ก็ใช้ไปใช้หนี้แทนพ่อแม่เธอก็ใช้ไป แต่ว่าฉันจะบ่ซอยเงินเธอ แล้วเธอจะต้องต่อไปนี้เธอต้องมาซอยค่าใช้จ่ายในบ้านฉันเคิงต่อเคิงผัวแนะนำแบบนี้เธอก็โกรธผัวเนาะ เธอก็บอกว่าอ้าวคันสิเฮ็ดจั่งซั้นก็ต่างคนต่างอยู่ เขาก็โอเค อันจากนั้นเนาะอันบ้านที่อยู่นี่ก็เช่าอยู่เนาะ จากนั้นผัวก็บอกโอเค เขาย้ายออกไปเลย เขาขนเสื้อผ้าออกไปเลยนะ เขาก็กลับไปอยู่บ้านพ่อแม่เขาบัดนี้เธอ สาวอันนี้เธอก็อันต้องมานั่งใช้หนี้ให้พ่อแม่บัดนี้มันมีค่าใช้จ่ายแล้วเธอไหนจะค่าเช่าบ้านไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าบิลต่างๆไหนจะค่างวดรถเธออีกนะ เพราะว่าผัวผัวบ่รับผิดชอบในส่วนนี้อีกแล้วนะผัวเราอีกอย่างหนึ่ง เงินที่จะส่งไปใช้หนี้อยู่เมืองไทย มันก็เฮ็ดบ่ได้หลาย เพราะว่าอันเธอก็เป็นสาวโรงงานธรรมดาคนหนึ่งเนาะ เงินมันก็บ่พอซะแล้ว บัดนี้อยู่ผู้เดียวนะ สิกลับไปง้อผัว ผัวก็บอกว่าบ่นะ เพราะว่าตอนนี้ฉันมีแฟนใหม่แล้ว เป็นคนที่ทำงานเดียวกันกับฉัน เพราะว่าอ่าหลังจากที่แยกกันไปหกเดือน เขาไปมีคนใหม่นะ เธอบอกเอ้าคันซั้นฉันสิฟ้องหย่าบอกฟ้องก็ฟ้องไปเลยอย่างหลายก็ ฉันก็บ่ได้มีหยังเพราะว่ากฎหมายประเทศประเทศนี้บ่มีการฟ้องร้องคือประเทศบ้านเธอ ที่ว่าฉันหมดรักกันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่นะคะ เขาบอกเธอจั่งซี้ เธอก็เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้เสียหน้านะคะ กลับไปง้อเขาแล้วเขาบ่เอาคืนแล้วซั้นเดียวบัดนี้นะ เรื่องนี้ก็เลยเป็นอุทาหรณ์สอนใจ เธอเลยอยากฝากเรื่องนี้นะ <laughs> เอ้าป้าแก้วก็เลยอยากฝากเรื่องนี้ มาเป็นอุทาหรณ์นะสำหรับสาวๆหลายคน เรื่องเงินเรื่องหยังเนี่ย เธอเธอเธอต้องคุยกับผัวของเธอก่อนนะ เพราะว่าเธอตอนนี้เธอบ่ได้อยู่ตัวผู้เดียวที่เธอจะใช้เงินโดยพลการหรือแอบยักยอกส่งเงินกลับบ้านคันมันมีเหตุผลอ่าสมเหตุสมผลผัวก็บ่ว่าเนาะอันนี้ผัวทั้งรับผิดชอบค่างวดรถค่านู่นนั่นนี่คือเธอบ่ได้ออกหยังเลยเธอเก็บเงินเนื้อๆเน้นๆไว้เลยนะเราอันผัวก็รับผิดชอบเงินส่งเงินทางบ้าน แล้วก็ทั้งบ้านไปก่อหนี้แล้วก็เธอต้องมารับผิดชอบพี่ชายเธออยู่บ่นะฉันอยากรู้คือกันพี่ชายเธอก็รับราชการ เป็นหยังเธอจะต้องมารับผิดชอบในส่วนนี้ ฉันก็บ่เข้าใจเธอคือกัน หรือว่าเป็นเมียฝรั่งแล้วนี่จะต้องเป็นเงินถุงเงินถังนะคะ จะต้องรวยจะต้องหน้าใหญ่จะต้องเป็นคนออกทุกอย่างจั่งซั้นบ่นะ อืมก็แล้วแต่คนเนาะบางคนก็อืมแล้วแต่แต่ว่าฉันบ่เอานะ ฉันจะซอยเท่าที่กำลังฉันซอยได้ และฉันจะบอกผัวฉันทุกครั้งที่ฉันส่งเงินกลับบ้านนะ ใครจะว่าฉันโง่ก็ซ่าง แต่ว่า ฉันอยู่ด้วยกันแบบบ่มีความลับนะคะ ฉันก็เลยอยู่กันมายืดจนป่านนี้สิเฒ่าคากันอยู่แล้วนะแล้วแต่คนแล้วแต่คนแล้วแต่คน อันนี้ฉันฉันบ่บ่ได้ไปเปรียบเทียบกับคู่ผู้ใดเด้อ อันนี้บ่ต้องมากินมาม่ากับฉันเด้อ ฉันฉันเฒ่าแล้ว ฉันบ่อยากมีมาม่า